คืนนี้คุณนอนไม่หลับเพราะใครหรือเปล่าคะ ลองถามตัวเองดูเงียบๆในใจนะ ว่าในความมืดของห้องนอนตอนนี้ มีชื่อของใครคนหนึ่งที่ยังวนเวียน ตะโกนเสียงดัง หรือฉายภาพซ้ำๆอยู่ในความคิดของคุณไหม ถ้าคำตอบคือใช่ มายอยากบอกว่าคุณไม่ได้กำลังเผชิญกับค่ำคืนที่ยาวนานนี้เพียงลำพังนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยของวิตามินใจ ใน episode นี้ เราจะมานั่งคุยกันแบบเปิดอก ถึงความรู้สึกที่ใครหลายคนบอกให้เราทิ้งมันไป แต่เราทำไม่ได้สักที นั่นคือความโกรธ ความแค้น และคำถามที่ว่าทำไมเราถึงไม่มีวันให้อภัยคนบางคนได้เลย มายอยากชวนให้คุณลองวางโทรศัพท์ลง ปรับท่าทางให้นอนสบายที่สุด แล้วค่อยๆหลับตาลงนะคะ ปล่อยให้เสียงของมายเป็นเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างเตียง คอยรับฟังและโอบกอดความรู้สึกของคุณไปพร้อมๆกัน เรามาเริ่มสำรวจความรู้สึกแรกกันก่อนเลยค่ะ เคยไหมคะ ช่วงเวลาที่เราเหนื่อยมาทั้งวัน เราแค่อยากจะล้มตัวลงนอนเพื่อพักผ่อนให้เต็มที่ แต่พอหัวถึงหมอน ปิดไฟจนมืดสนิท แทนที่ใจจะสงบ ภาพใบหน้าของคนคนนั้นกลับชัดเจนขึ้นมา เหมือนมีสปอตไลท์ส่องไปที่เขา คำพูดร้ายๆที่เขาเคยตะคอกใส่ หรือการกระทำที่หักหลังความไว้ใจของเรา มันถูกกดปุ่มเล่นซ้ำเหมือนหนังม้วนเดิมที่ฉายวนไปวนมา ใจที่ควรจะเต้นช้าลงเพื่อเตรียมหลับ กลับเต้นแรงขึ้นด้วยความเจ็บใจ มือที่ควรจะวางผ่อนคลาย กลับเผลอกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว คุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ความรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักๆทับอยู่กลางอก จะยกออกก็ไม่ไหว จะผลักไสก็ไม่ออก มันอึดอัดจนน้ำตาไหลออกมาเงียบๆ มายเข้าใจนะคะว่าความรู้สึกนี้มันทรมานแค่ไหน และสิ่งที่มักจะตามมาหลังจากความเจ็บปวด ก็คือเสียงจากคนรอบข้าง หรือแม้แต่เสียงความเชื่อในหัวของเราเอง ที่คอยกระซิบว่า ช่างมันเถอะ แกต้องให้อภัยเขานะ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร หรือคำพูดที่บอกว่า การให้อภัยคือทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฟังดูเป็นคำสอนที่สวยงามและสูงส่งใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงสำหรับคนที่เพิ่งถูกกรีดแผลมาสดๆร้อนๆคำว่าให้อภัย มันกลับกลายเป็นเหมือนมีดเล่มที่สองที่กลับมาแทงซ้ำลงไปที่เดิม คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าการถูกสังคมหรือคนรอบข้างกดดันให้รีบเป็นคนดี รีบให้อภัย ทั้งที่ใจเรายังแหลกสลาย มันทำให้เรารู้สึกผิด รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนใจแคบ เป็นคนไม่ดี หรือเป็นคนคิดเล็กคิดน้อย ทั้งที่จริงๆ แล้ว เราคือผู้ถูกกระทำแท้ๆ ทำไมเราต้องเป็นฝ่ายแบกรับภาระทางศีลธรรมนี้ด้วยล่ะ จริงไหมคะ คืนนี้มายอยากให้คุณลองวางคำว่าคนดีลงไว้ข้างเตียงก่อนนะคะ ลองอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกอย่างซื่อสัตย์ที่สุด ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเกลียดเขา ก็ให้ยอมรับว่าเกลียด ถ้าคุณรู้สึกโกรธจนตัวสั่น ก็ให้รู้ว่าคุณกำลังโกรธ การที่คุณยังโกรธ ยังแค้น ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนเลวร้ายเลยนะคะ แต่มันอาจจะหมายความว่าคุณรักตัวเองมากพอต่างหาก ลองจินตนาการดูสิคะ ว่าความโกรธของคุณก็เหมือนกับสุนัขเฝ้าบ้านที่ซื่อสัตย์ พอมีใครพยายามจะบุกรุกเข้ามาทำลายข้าวของในบ้าน หรือเข้ามาทำร้ายเจ้าของบ้าน สุนัขตัวนั้นก็ต้องเห่า ต้องขู่คำราม เพื่อปกป้องสิ่งมีค่าที่สุดเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือหัวใจของคุณ ดังนั้น การที่คุณยังรู้สึกโกรธอยู่ มันคือกลไกธรรมชาติที่จิตใจกำลังตะโกนบอกคุณว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ถูกต้อง และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายฉันได้อีก ขอบคุณความโกรธนั้นกันเถอะค่ะ ที่เขาทำหน้าที่ปกป้องคุณอย่างแข็งขันขนาดนี้ แล้วถ้าเราลองดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่าความโกรธล่ะคะ อะไรที่ซ่อนอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งลูกนั้น ทำไมกับคนบางคนเราถึงให้อภัยได้ง่าย ๆ แค่เขาเหยียบเท้าเรา หรือทำกาแฟหกใส่เรา เราก็พร้อมจะยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไร แต่กับคนคนนี้ทำไมมันถึงยากเย็นเหลือเกิน คำตอบอาจจะอยู่ที่คำว่า ความไว้ใจค่ะ คุณลองนึกภาพแก้วน้ำโปรดของคุณดูนะ แก้วที่คุณทนุถนอม เช็ดถูอย่างดี คุณเลือกที่จะยื่นแก้วใบนี้ให้เขาด้วยมือของคุณเอง เพราะคุณไว้ใจ คุณคิดว่าเขาจะช่วยดูแลมัน หรืออย่างน้อยก็คงไม่ปัดมันตกลงพื้น แต่แล้วเขากลับเป็นคนที่จงใจปล่อยมันร่วงลงแตกกระจายต่อหน้าต่อตาคุณ ความเจ็บปวดที่เรามีต่อคนคนนี้ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งที่เขาทำ แต่มันคือความผิดหวังที่เราอุตส่าห์เปิดประตูเมืองให้เขาเข้ามาถึงกลางใจความรู้สึก เล่าความลับที่ดำมืดที่สุดให้ฟัง ให้เห็นจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุด แต่เขากลับใช้ข้อมูลเหล่านั้นกลับมาทำร้ายเรา เหมือนเอามีดมาแทงข้างหลังในระยะประชิด แก้วที่แตกไปแล้ว ต่อให้เราพยายามเก็บชิ้นส่วนมาทากาว ต่อให้พยายามจะบอกตัวเองว่าให้อภัย รอยร้าวนั้นมันก็ยังบาดตาบาดใจอยู่ดี และมันไม่ผิดเลยที่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่กล้าดื่มน้ำจากแก้วใบนี้อีกแล้ว และสิ่งที่ทำให้แผลนี้มันหายยากที่สุด ก็คือความรู้สึกว่า โลกนี้มันช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย คุณเคยมองไปที่ชีวิตของคนคนนั้นไหมคะ อาจจะผ่านโซเชียลมีเดียหรือผ่านคำบอกเล่าของคนอื่น ในขณะที่คุณต้องนอนร้องไห้ ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก หรือกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะความเสียใจ แต่เขากลับดูมีความสุขดี ยังไปเที่ยว ยังหัวเราะ ยังใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนกับว่าความเจ็บปวดของคุณเป็นเพียงฝุ่นผง ที่เขาปัดทิ้งแล้วก็เดินต่อได้สบายใจ ภาพเหล่านั้นมันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่าทำไมคนทำผิดถึงไม่ต้องรับโทษอะไรเลยทำไมมีแต่เราที่ต้องทนทรมานอยู่ฝ่ายเดียว คุณอาจจะกำลังรอคำขอโทษจากเขาอยู่ใช่ไหมคะ รอให้เขาสำนึกผิด รอให้เขาเดินกลับมาบอกว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป แต่มาอยากจะชวนคุณคิดตรงนี้สักนิดนะคะ ว่าถ้าคำขอโทษนั้นไม่มีวันเดินทางมาถึงล่ะ ถ้าเขาไม่เคยคิดแม้แต่จะรู้สึกผิดเลยด้วยซ้ำ เราจะยังคงแขวนความสุขและความสงบในใจของเราไว้ที่ปากของเขาต่อไป หรือเราจะค่อยๆ หาวิธีปลดล็อกกุญแจข้อมือนี้ด้วยตัวเราเอง โดยไม่ต้องรอความยุติธรรมจากใคร เพราะบางที ความยุติธรรมในโลกของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกค่ะ เมื่อเราพูดถึงความยุติธรรมที่หายไป มันมักจะนำพาเราไปสู่ความรู้สึกหนึ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในใจ นั่นคือความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาคนนั้นติดหนี้เราอยู่ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เหมือนเขากำลังติดหนี้ก้อนโตกับชีวิตของคุณ แต่มันไม่ใช่หนี้สินที่เป็นตัวเงินทองหรอกนะคะ มันคือหนี้ทางความรู้สึก หนี้ของเวลาที่คุณเสียไป เวลาที่คุณทุ่มเทดูแลเขา เวลาที่คุณร้องไห้ฟูมฟาย หรือแม้กระทั่งหนี้ของความสดใสในวัยเยาว์ที่คุณถูกเขาพรากมันไป ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนั้นเหมือนกับการลงทุนลงแรงสร้างบ้านสักหลัง คุณทุ่มเททุกอย่าง ทั้งความรัก ความไว้ใจ ความหวัง แต่เขากลับเป็นคนจุดไฟเผาบ้านหลังนั้นจนวอดวายแล้วเดินหนีไปเฉยๆ การที่ใครสักคนมาบอกให้คุณให้อภัย มันจึงฟังดูเหมือนกับการบอกให้คุณเซ็นยกหนี้ก้อนนี้ให้เขาฟรีๆ บอกให้คุณลืมๆมันไปซะว่าเขาเคยเผาบ้านคุณ ซึ่งในความเป็นจริง ใจของเรามันยอมรับไม่ได้หรอกค่ะ เราจะยอมให้คนผิดลอยนวลไปโดยไม่ต้องชดใช้อะไรเลยได้อย่างไร จริงไหมคะ ความรู้สึกนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้กับเขา เรากอดสัญญาหนี้ฉบับนี้ไว้แน่น เพราะหวังลึกๆว่าวันหนึ่ง เขาจะต้องกลับมาชดใช้ หรืออย่างน้อย เขาก็ควรจะได้รับผลกรรมที่สาสมกับสิ่งที่เขาทำ และสิ่งที่ซ้อนทับอยู่บนความรู้สึกติดค้างนั้น ก็คือความกลัวค่ะ คุณกลัวหรือเปล่าคะว่าถ้าวันหนึ่งคุณเผลอใจอ่อนให้อภัยเขาไป มันจะเท่ากับว่าคุณยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ใช่เรื่องผิด หรือกลัวว่าการให้อภัย คือการอนุญาตให้เขาทำร้ายคุณได้อีก เหมือนกับว่าถ้าเราเลิกโกรธ ก็เท่ากับเราพ่ายแพ้ และเขาก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ มาอยากชวนคุณมองมุมใหม่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่าจริงๆ แล้วการให้อภัย ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นดีเห็นงามกับการกระทำอันเลวร้ายของเขานะคะ สิ่งที่เขาทำผิดก็ยังคงเป็นความผิดอยู่วันยังค่ำบาดแผลที่เขาสร้างก็ยังเป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ การให้อภัยไม่ใช่ยางลบที่จะไปลบความผิดของเขาให้ขาวสะอาด แต่เป็นเพียงกรรไกรที่เราใช้ตัดเชือกที่ผูกขาเราไว้กับเขาต่างหาก เพื่อให้เราเดินต่อไปได้ โดยไม่ต้องลากเขาไปด้วยในทุกก้าวย่างของชีวิต แต่มายก็เข้าใจนะคะ ว่าทำไมเราถึงยังวางกรรไกรเล่มนั้นลงไม่ได้ เพราะสำหรับบางคน ความโกรธคือไม้ค้ำยันจิตใจอันสุดท้ายที่เหลืออยู่ ในวันที่เราอ่อนแอจนแทบจะยืนไม่ไหว ในวันที่ความเศร้ามันถาโถมเข้ามาจนเรากลัวว่าจะจมดิ่งลงไป ความโกรธนี่แหละค่ะ ที่เป็นพลังงานร้อนแรงคอยพยุงให้เราลุกขึ้นสู้ คอยบอกให้เราเชิดหน้าขึ้น เพื่อพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า ฉันอยู่ได้โดยไม่มีเธอ ความโกรธมันทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันไม่ให้เรากลับไปรู้สึกเจ็บปวดหรือเปราะบางอีก เราเลยกลัวว่าถ้าเราทิ้งความโกรธไป เราจะเหลืออะไรล่ะ เราจะกลายเป็นคนที่อ่อนแอและพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังใช้ความโกรธเป็นไม้ค้ำยันอยู่ มายอยากบอกว่าไม่ผิดเลยนะคะ ขอบคุณมันเถอะค่ะ ที่ช่วยประคองคุณมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ลองถามตัวเองเบาๆดูไหมคะ ว่าตอนนี้ขาของคุณเริ่มแข็งแรงพอที่จะยืนด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งไม้ค้ำอันนี้บ้างหรือยัง เพราะไม้ค้ำที่ชื่อว่าความโกรธนี้ นานวันเข้ามันอาจจะเริ่มกลายเป็นน้ำหนักถ่วงขาเราเสียอีก ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามมายนะคะ จินตนาการว่าคุณกำลังกำก้อนถ่านสีแดงๆร้อนๆไว้ในมือแน่นเลยค่ะ คุณกำมันไว้ เตรียมจะขว้างใส่เขาคนนั้นให้สาสมกับความแค้น เตรียมจะปาใส่ให้เขาเจ็บปวดที่สุด แต่ในความเป็นจริง ยิ่งคุณกำแน่นเท่าไหร่ คนแรกที่เนื้อไหม้ คนแรกที่เจ็บปวดทรมานจนมือพองก็คือตัวคุณเองใช่ไหมคะ ในขณะที่เขาคนนั้นอาจจะอยู่ไกลออกไปจนไม่ได้รับรู้ถึงความร้อนของถ่านก้อนนี้เลยด้วยซ้ำ การแบกความแค้นไว้ ก็เหมือนการดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตายนั่นแหละค่ะ เราดื่มมันเข้าไปทุกวัน ผ่านความคิดวนเวียน ผ่านความเครียด ผ่านน้ำตา แต่คนที่ตายอย่างช้าๆ กลับเป็นความสุขในใจของเราเอง เป็นรอยยิ้มของเราเองที่ค่อยๆเลือนหายไป ดังนั้น ทางออกของเรื่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่การรอให้เขามาชดใช้ หรือการปาถ่านร้อนๆใส่เขา แต่คือการค่อยๆ แบมือออก แล้วปล่อยถ่านก้อนนั้นร่วงลงพื้นค่ะ และที่สำคัญที่สุด มายอยากให้คุณแยกแยะให้ชัดเจนนะคะ ระหว่างคำว่าให้อภัย กับคำว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิม สองคำนี้อยู่คนละโลกกันเลยค่ะ การให้อภัยคือเรื่องจัดการอารมณ์ภายในใจของเรา เพื่อความสงบสุขของเราเอง ส่วนการจะกลับไปคบหาพูดคุยหรือมีความสัมพันธ์กันอีกไหม นั่นเป็นเรื่องของการกำหนดขอบเขต หรือ boundaries ค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับถ้ามีโจรขึ้นบ้านเรา ขโมยของมีค่าไป แล้ววันหนึ่งตำรวจจับได้ หรือเขาสำนึกผิด เราอาจจะเลือกที่จะไม่โกรธแค้นเขา เพื่อไม่ให้ใจเราเป็นทุกข์ เราให้อภัยเขาได้ค่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเชิญโจรคนนั้นกลับมาทานข้าวเย็นที่บ้านเราอีก ไม่ต้องให้กุญแจบ้านเขาอีก และไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเขา เราสามารถให้อภัย แล้วต่างคนต่างอยู่ ตัดเขาออกจากวงโคจรชีวิตเราไปอย่างถาวรได้เลย การทำแบบนี้ไม่ใช่การใจร้ายกับเขา แต่เป็นการใจดีกับตัวเองค่ะ เป็นการขีดเส้นให้ชัดเจนว่า พื้นที่ชีวิตของฉันมีค่าเกินกว่าจะให้คนที่เคยทำร้ายฉัน เข้ามาเดินเพ่นพ่านได้อีกต่อไป คุณสามารถปลดปล่อยใจตัวเองจากความแค้น พร้อมๆกับการล็อกดัวประตูบ้านให้แน่นหนา ป้องกันไม่ให้เขาเข้ามาทำร้ายคุณได้อีก ทั้งสองอย่างนี้ทำไปพร้อมๆกันได้ค่ะ
เมื่อเราขีดเส้นแบ่งพื้นที่ชีวิตได้ชัดเจนแล้ว คำถามต่อมาที่หลายคนมักจะสงสัยคือ แล้วเราจะจัดการกับความรู้สึกอยากเอาคืนที่ยังหลงเหลืออยู่ได้อย่างไร มาอยากเสนอวิธีแก้แค้นที่เจ็บแสบและได้ผลดีที่สุดในโลกให้ฟังค่ะ มันไม่ใช่การไปโพสต์ประจาน ไม่ใช่การไปทำลายข้าวของ หรือทำให้ชีวิตเขาล่มจม เพราะการทำแบบนั้น เท่ากับเรายังเอาตัวเราไปผูกติดกับเขา ยังให้ค่า ให้ราคา และให้เวลาชีวิตของเราไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอยู่ การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการที่คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอย่างเต็มที่ จนวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า คุณมีความสุขมาก มีความสุขจนลืมไปเลยว่าเคยมีคนคนนี้อยู่บนโลกใบนี้ ลองจินตนาการถึงภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่มีความสุขที่สุดดูสิคะ คุณกำลังหัวเราะเสียงดังอยู่กับเพื่อนใหม่ กำลังประสบความสำเร็จในงานที่รัก หรือกำลังนั่งจิบกาแฟในร้านโปรดอย่างสบายใจ โดยที่ในหัวของคุณไม่มีพื้นที่ว่างให้ชื่อของเขาแทรกเข้ามาได้เลย นั่นแหละค่ะ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การที่คุณมีความสุขได้โดยไม่ต้องมีเขาอยู่ในสมการชีวิตเลยแม้แต่นิดเดียว มันคือการบอกเขาทางอ้อมที่ทรงพลังที่สุดว่า เธอไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตฉันอีกต่อไปแล้ว และในระหว่างการเดินทางเพื่อกลับมารักตัวเองนี้ มาอยากชวนให้คุณลองมองย้อนกลับไปที่บาดแผลนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ลองมองผ่านเลนส์ใหม่ดูนะคะ บางครั้ง คนบางคนผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ได้เพื่อจะเป็นคู่ชีวิตหรือเพื่อนตาย แต่เขาผ่านเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียน ลองนึกถึงครูฝ่ายปกครองที่ดุร้ายในสมัยเรียนดูสิคะ ตอนนั้นเราอาจจะเกลียดครูคนนี้มาก เพราะเขาเข้มงวด ลงโทษเราหนัก แต่พอเวลาผ่านไป เรากลับพบว่า เพราะความเข้มงวดนั้นแหละ ที่ทำให้เรามีระเบียบวินัย หรือทำให้เรารู้จักเอาตัวรอด คนที่ทำร้ายคุณก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราลงตัดความเจ็บปวดทางอารมณ์ออกไป แล้วมองดูสิ่งที่เหลืออยู่ คุณอาจจะพบว่า แผลเป็นจากคนคนนี้สอนให้คุณรู้ว่า คุณไม่ชอบคนแบบไหน สอนให้คุณรู้ว่าขีดจำกัดความอดทนของคุณอยู่ตรงไหน และที่สำคัญที่สุด เขาทำให้คุณรู้ว่าคุณเข้มแข็งแค่ไหนที่ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ ขอบคุณบทเรียนนั้น แล้วเชิญครูคนนั้นออกจากห้องเรียนชีวิตของคุณไปได้เลยค่ะ เขาหมดหน้าที่แล้ว ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่า ไม่คะ แต่ใจมันยังไม่พร้อมจะให้อภัยจริง ๆ ยังโกรธอยู่เลย ยังทำไม่ได้แบบที่ไม่บอก ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ ไม่เป็นไรจริง ๆ ค่ะ ไม่ขอย้ำอีกครั้งว่า การเยียวยาจิตใจไม่ใช่การวิ่งแข่งร้อยเมตร ที่ต้องรีบเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุด แต่มันคือการเดินป่าระยะไกล ที่เราต้องค่อยๆก้าวไปทีละก้าว เหนื่อยก็พัก หิวก็นั่งกินข้าว แผลใจก็เหมือนแผลกายค่ะ มันต้องใช้เวลาในการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ ต้องใช้เวลาตกสะเก็ด อย่าไปรีบแกะเกา หรือเร่งรัดตัวเอง หรือรู้สึกผิดที่ยังไม่หายดี คืนนี้อนุญาตให้ตัวเองยังเจ็บได้นะคะ อนุญาตให้ตัวเองยังไม่ต้องเป็นคนดีที่สมบูรณ์แบบก็ได้ค่ะ แค่กอดตัวเองไว้แน่น ๆ แล้วบอกตัวเองว่าเรากำลังพยายามอยู่นะ แค่นั้นก็เก่งมากแล้วค่ะ และในขณะที่เรากำลังรอให้แผลหาย ลองมาจัดระเบียบห้องนอนในใจของเรากันหน่อยไหมคะ ลองหลับตาจินตนาการถึงห้องห้องหนึ่งในใจคุณ ที่ผ่านมามันอาจจะรกไปด้วยขยะแห่งความทรงจำแย่ๆ กองความแค้น กองคำด่าทอที่คนคนนั้นทิ้งไว้ คืนนี้เรามาค่อยๆช่วยกันกวาดขยะพวกนั้นใส่ถุงดำ แล้วเอาไปวางทิ้งไว้หน้าบ้านกันเถอะค่ะ กวาดออกไปทีละชิ้น เพื่อให้ห้องในใจของคุณมีพื้นที่ว่างเหลือพอ พื้นที่ว่างสำหรับแจกันดอกไม้ใบใหม่ สำหรับความฝันเรื่องใหม่ๆ และที่สำคัญที่สุดสำหรับความรักดีๆ จากคนรอบข้างที่ยังรักคุณอยู่ ลองมองไปรอบๆตัวสิคะ มีใครบ้างที่คอยถามไถ่คุณ มีใครบ้างที่คอยยื่นทิชชู่ให้เวลาคุณร้องไห้ คนเหล่านั้นต่างหากค่ะ คือแขก วี ไอ พี ที่สมควรได้รับพื้นที่ในใจคุณ มากกว่าคนที่ทำร้ายคุณเป็นไหนๆ สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน มายอยากให้คุณทำท่าทางตามมายนะคะ ลองกำมือทั้งสองข้างให้แน่นที่สุด เกร็งจนรู้สึกถึงความตึงเครียดที่แขน ความรู้สึกหนักอึ้ง ความโกรธแค้น ความไม่พอใจทั้งหมด ให้รวมอยู่ที่หมัดคู่นี้ แล้วนับหนึ่งถึงสามในใจนะ หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆคคลายมือออกค่ะ แบมือออกให้กว้างที่สุด ปล่อยให้ความรู้สึกหนักๆเหล่านั้น ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน เหมือนก้อนหินที่หลุดจากมือ ทิ้งมันไว้ที่ค่ำคืนนี้ ให้ความมืดมิดช่วยดูดซับมันไป พรุ่งนี้เช้า เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามา มันจะเป็นวันใหม่ของคุณอย่างแท้จริงค่ะ วันที่คุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับมือที่ว่างเปล่า แต่หัวใจที่เบาสบายกว่าเดิม ขอบคุณนะคะ ที่อนุญาตให้มายและวิตามินใจได้มานั่งเป็นเพื่อนคุยในคืนนี้ มายหวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันจะเป็นเหมือนยาวิเศษ ที่ช่วยทายาลงบนแผลใจของคุณให้ทุเลาลงบ้างไม่มากก็น้อย การเติบโตผ่านความเจ็บปวดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มายเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะผ่านมันไปได้และกลับมาสดใสได้ยิ่งกว่าเดิม ถ้าคืนนี้ฟังแล้วรู้สึกดี รู้สึกว่าใจเบาขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องวิตามินใจเอาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเติมวิตามินดีๆ ให้จิตใจกันในทุกวัน สำหรับคืนนี้ หลับฝันดีนะคะคนเก่ง ขอให้ใจของคุณได้พักผ่อนอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ